อ่าสวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำขนม ญี่ปุ่นกัน ผมไม่รู้ว่า จะเป็นยังไง วิธีการทำก็ ประมาณนี้ อุ้ย ประมาณนี้ ทำยังไงไม่รู้อ่านไม่เป็น แต่น่าจะไม่ยากแต่ยากนะครับ มีอุปกรณ์คือมีน้ำ กรรไกร นะครับ ก็กิน ผสมผสมกันกิน ลองดูกันเนาะ โอเคอันดับแรกก็ตัดก่อนนะครับ โอเค ตัดแล้วก็หยิบออกมา นี่ประมาณนี้ครับ ผงเบอร์หนึ่ง ผงเบอร์สาม ผงเบอร์สองหนึ่งสองสามสิหนึ่งสองสาม ช้อนหนึ่งอัน แล้วก็ถาด เละๆ เละๆหน่อย ลายการ์ตูนนี่ ขั้นตอนแรกให้ตัดนี้ นี่รอยตัด ก็ตามนี้นะครับ ลองมาดูกัน โอเคครับ ใส่ผงเบอร์หนึ่งลงไปนี่ ลงไป ใส่ลงไป ใส่ลงไป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค โอเคครับ หมดแล้ว หมดยังวะ หมดหมดหมด โอเค น้ำ น้ำครับ ถ้วย ปึ๊บลงไป โอเค แล้วก็ไว้เราผสม ผสม ผสม ผสมก่อน ผสมไปเรื่อยๆนะ ก็คนให้ประมาณหนึ่งครับ ก็จะให้เหลวๆประมาณ ประมาณหนึ่ง กลิ่นก็ มะนาว มะนาว วุตตี้ ประมาณนั้น ต่อมาเขาก็ใส่ผงเบอร์สองลงไป นี่ ผงเบอร์สอง ผสมลงไปตรงนี้ ผมก็ได้ผงเบอร์สองลงไปแล้วนะครับ เป็นอย่างนี้ แล้วก็คน คน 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 คนไปสักพักครับ มันจะรู้สึกขึ้นฟูครับ ฟูแล้วก็เหนียวเหนียวครับ ฟูเลย เมื่อกี้จากเหลวๆสีเหลืองๆพอผสมอันนี้เข้าไปนิดเดียว ก็นิดนึงนะ มันก็ไม่เยอะเท่าไหร่ มันก็จะฟูฟู เหนียวเลย น่ากิน น่ากิน หอมด้วย ก็กินเหมือนเดิมนะครับแต่รู้สึกจะจางลงหน่อยเหมือนไอ้สี เบอร์สองเมื่อกี้น่าจะ ทำให้ มันฟูหรือเปล่าแต่ผมรู้สึกมันได้ปริมาณมากเลยฟูแบบฟูเลยเนี่ย โอเคเดี๋ยวเขาบอกให้ใส่ผงเบอร์ สาม ลงไปในนี้นี่นี่ช่องนี้ ขอตรงหน้ายิ้ม ก็กินได้เลยครับ เออมันก็ง่าย อ่าด้วยการที่เราไม่รู้ศัพท์นะครับ อะไรก็ไม่รู้ศัพท์นะ เห็นนี้ผมว่ามัชเมลโล่นะ เอาจริงๆแล้ว จริงๆแล้ว มันแข็งมากเลย นี่ มันเหมือนเม็ด มันเหมือนขนมอัดเม็ดนะครับถามว่าอร่อยไหมลอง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 เดี๋ยวลองชิมดู ขนมอัดเม็ด ขายตามหน้าโรงเรียนตอนเด็กๆครับ แบบนั้นเลยออกวิตามินซีหน่อยๆอืม โอเควิธีกินก็ จะลองทำให้ดู ต่อจากนี้เลย โอเควิธีกินนะแล้วก็ม้วนนี้ขึ้นมาม้วน ม้วนม้วนม้วนขึ้นมา ม้วนขึ้นมาแบบนี้เสร็จแล้วปุ๊บแล้วก็มันก็มาให้จุ่ม จุ่ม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  ในโลกมันก็ได้ประมาณนี้ เฮ้ยขนมประหลาดโอ้จะหกจะหก อืม ขนมเด็ก อร่อยดีอร่อยดีเหมือนกันครับ ผมเรียกว่าขนมสร้างชาติแล้วกัน มันจะมีสร้างชาติตรงนี้ ลองดูคลิปหน้าแล้วกัน มีหลายแบบ